ครับวันนี้มาบอกเรื่องเล่า ใส่โซ่เนาะโซ่พร้อมบันไดซื้อไปแล้วก็อ่าพากันใส่ ใส่อัน ใส่ถือกอยู่แต่มันบ่ถือก <laughs> ใส่ถือกแต่มันบ่ถือกอ่ามันบ่ถือกใจอ่าบ่ถือกใจคือคล้ายๆกับว่า ประโยชน์การใช้งานมันมันได้หน่อยเนาะอ่าถ้าเราใส่ ถือกวิธีมันก็ใช้งานได้หลายอ่านี่คือ เอายกตัวอย่างเนาะอันนี้ขอต่อโซ่ ขอต่อโซ่นี่เขาจะให้ไปเครื่องขอดิเขาจะใส่ไปให้เนาะหาแล้วอันนี้ใส่ไปสี่ไหมเห็นป่ะห้าไป อ่าก็จะมีขอโตเต็มโซ่เต็มเต็มขอโตเต็มเกินเนาะ มานำเหมือนกันเห็นป่ะ มันติดต่อสี่ พี่น้องซื้อไป เอาดีออกเด้อเนี่ย
เรื่องข้างล่าง
ถอดเก็บใส่กระเป๋าไว้เอาไปเฮียนเด้ออย่าเผาใส่
ใส่เครื่องข้างล่าง
สองอันนี้ถอดเก็บเลยอย่าเผาใส่ อ่าใส่เฉพาะชุดนี้ ชุดนี้อันนี้นี่ใส่มาผิดบ่ ใส่มาผิดบ่เกิดประโยชน์อีหยังเนี่ย บ่เกิดประโยชน์คือหยัง มันยาวเกิน มันยาวเกินเวลาเขาตั้งป๊อกเกอร์เอาตั้งกิ่งหน่อยมันออกมาดัน ดันหลายเกินไป เฮ็ดให้เขาเขาเขาบ่ค่อยดีปานใดเนาะ นี่สำคัญที่สุดก็คือ ตัวนี้ เก็บไว้ซะก่อนอย่าเอาใส่ เขาจะเอาไปใส่เวลาไหนฮู้บ่เนี่ย ใส่เวลาช่วงที่ตัดโซ่ต่อไปขนาดจะเอามาใส่มันเด้อ เวลาตัดโซ่มันตัดออกมันต้องตัดสองสองอัน เขาสิได้ใส่ตัวเครื่องคอนี่เข้าไปอ่า ผู้ใดซื้อไป พยายามใส่ให้มันถึกนะอืม ใส่ถึกเบิดทุกคนนั่นล่ะใส่มันเกี่ยวได้เบิดแต่มันบ่อ่าบ่ได้ประโยชน์สูงสุดนั่นสิล่ะ ถ้าอยากให้ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือ ตัวนี้ เก็บไว้เฮียนเลยอ่าเก็บไว้ซะก่อน เวลาเขาตัดโซ่นี่ตัดโซ่ ตัดก็ไปตัดเครื่องนึงเด้ออย่าไปตัดไกลกันหลายตัดเครื่องนึงพุ่นน่ะหรือตัดทั้งพุ่นก็ได้บ่เป็นหยัง ตัดส่วนพุ่นเนาะอันนี้ส่วนทางนี้มันสั่นอย่าไปตัดมัน ส่วนพุ่นตัดได้อยู่ดอกตัดก็ใส่ได้คือเก่าเพิ่นว่าขอต่อมันไอ้บันไหนมันทีก็บ่เป็นหยังพี่น้องบ่เป็นหยังใส่งานได้อ่าหาลางคนก็ว่ามันทีโพดถอดบันไดออก อย่าไปถอดเด้อใส่มันโหลดเขาเจ้าให้มาอะไรก็ใส่มันเท่านั้นล่ะอย่าสิไปถอดทิ่มกัน ฝากไว้นำมันสิเกิดประโยชน์สูงสุดก็คือการที่เฮา ใส่ถูกวิธีเนาะ อ่ะเราเรื่องการเกษตรบ่มีหยังก็ฝากไว้นี่ เว้าเรื่องโซ่เนาะซื้อกันไปหลายเห็นบ่ อันนี้ก็โซ่เรื่องสิใส่คันนี้เนาะนี่นี่คันนี้ก็ใส่มาผิดบ่ดันตลอด มันออกมาสุดตั้งยันสุดแล้วมันยังยวนตรงแรงตรงแรงอยู่นี่แหละคือ คำที่ว่า ใส่เกินเอาฝากไว้นำครับ